สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศร้อนใช่ไหมคะ เพราะวันนี้หนูมี อาหาร อย่างหนึ่งให้เพื่อนๆลองทำกันดูค่ะ คือไอติม น้ำไอติมผลไม้รสแอปเปิ้ลค่ะ มีอุปกรณ์ เหล่านี้ค่ะ สิ่งแรกมีน้ำแอปเปิ้ลค่ะ อย่างที่สองก็คือ แอปเปิ้ล ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ที่ตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ และสุดท้ายมีแม่พิมพ์ไอติมค่ะ สิ่ง แรก ต้อง เอา ชิ้นแอปเปิ้ลมาใส่ ในแม่พิมพ์ค่ะ จน และก็ หลังจากนั้น เอา น้ำแอปเปิ้ล มาเท ใส่ค่ะจนเต็มเลยค่ะ หลัง จากนั้น ก็ต้อง ใส่ ฝา ต้องใส่ ไม้ไอติมลงไปค่ะ แล้วก็ ทำต่อไป หลังจากทำไอติม ตามที่ ชอบทุกอันก็ต้อง เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ ห้าถึงแปดชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นมีไอติมให้กินแล้วค่ะ บ๊ายบาย